ครับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้นะครับในช่วงเย็นๆนะครับ คุณกันจอมพลังนะครับ ก็ลงไปที่พระนครศรีอยุธยานะครับ ที่บางบาลนะครับ ก็ลงไปช่วยเหลือน้ำท่วมนะครับ และในช่วงค่ำๆหน่อยนะครับ ก็ได้มีการ แจ้งว่านะครับพนังกั้นน้ำนะครับ แถวอินบุรี จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ รั่วนะครับรั่วไหลทำให้พื้นที่รอบข้างๆเคียงนะครับ น้ำท่วมเป็นอย่างหนักนะครับ ทางคุณกันจอมพลังเนี่ยก็เลยลงไปที่พื้นที่นะครับอำเภออินบุรีนะครับว่า ไปช่วยเหลือ คนที่ประสบภัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นติดอยู่ในบ้านยังออกไม่ได้นะครับ ตากายายหรือว่า เป็นคนที่ยังไม่ได้ รับน้ำดงน้ำดื่มก็เอาน้ำดื่มไปแจก แล้วก็ คนที่ยังออกมาไม่ได้นะครับ ก็ลงไปช่วยพื้นที่นะครับ เพราะว่า พูดง่ายๆว่าความเสียหายหลาย เยอะมากนะครับที่อำเภออินบุรีนะครับ ก็นะครับ ก็คุณกันตอนนี้ก็ได้มาลงพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สนับสนุนสำหรับคนที่ทำความดีนะครับ ก็ช่วยเหลือสังคมต่อไปนะครับ ก็ใครเป็น เอฟ ซี คุณกันจอมพลังนะครับ ก็ ช่วยกันสนับสนุนนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้คุณกันจอมพลังนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ น้ำท่วมก็ไปช่วยเหลือกันนะครับอ่ะนะครับอ่ะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่ายังไงลองเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ